จากนั้นเราขยับมาที่สหรัฐที่เรารายงานข่าวกันอยู่นะครับ จะมีการขึ้นสู่ตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะครับ และนโยบายผู้อพยพนั้นก็เป็นหนึ่งในแก่นแกนของการหาเสียงของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์มาโดยตลอดนะครับ และในวันที่อำนาจใกล้หวนสู่มือนั้นแนวทางการควบคุมชายแดนแบบเข้มข้นก็เริ่มก่อรูปก่อร่างครับคุณนิติการ
ค่ะ
ตัวอย่างที่ทรัมป์พูดเอาไว้ระหว่างการหาเสียงเกี่ยวกับแนวทางการกวดขันพื้นที่ชายแดนนะครับ คือการกักขังผู้อพยพมากขึ้น รวมถึงส่งตัวผู้ที่ข้ามแดนมาโดยไม่มีเอกสารถูกต้องนั้นเพิ่มขึ้นด้วยครับ
We're gonna end up with the largest deportation in American history. We have no choice.
สักครู่นี้เป็นการปราศัยของทรัมป์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ที่พูดว่าจะขับคนออกจากประเทศขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน เพราะว่าไม่มีทางเลือกนะครับโดยหนึ่งในแผนการที่ทรัมป์น่าจะทำนั้นมีตั้งแต่การขยายสถานกักกันคนเข้าเมือง และหวนกลับไปสู่แนวทางที่เรียกว่า Remain in Mexico นะครับที่ให้ผู้อพยพเข้าสหรัฐอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกก่อนในช่วงที่รอกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองครับ โทมัสโฮแมนที่เป็นคนที่ทรัมป์นั้นเสนอชื่อให้ทำหน้าที่ตำแหน่งผู้คุมชายแดนคนใหม่ กล่าวว่านโยบายควบคุมชายแดนอย่างเข้มข้นนั้นมีขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยของชาติและสาธารณะครับ
The heels of the biggest illegal immigration crisis we've ever seen in this nation.
โฮแมนกล่าวว่าในจุดที่เข้าใกล้กับวิกฤตผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายครั้งใหญ่ที่สุดที่เราเคยเห็นในชาติ จะต้องมีปฏิบัติการส่งคนกลับประเทศขนาดใหญ่ โดยในประเด็นนี้เดวิดเบียร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน Cato Institute มองว่าการส่งคนกลับประเทศขนาดใหญ่จะยิ่งทำให้ความปลอดภัยในสังคมลดน้อยลงครับ
Immigrants are, are more likely than the average U S born person to report crimes uh, to the police. Uh, but studies have repeatedly shown
เบียร์กล่าวว่าผู้อพยพมีแนวโน้มที่จะแจ้งเหตุอาชญากรรมต่อตำรวจมากกว่าคนที่เกิดในสหรัฐโดยเฉลี่ย
that when indiscriminate enforcement increases
แต่ว่าการศึกษาแสดงให้เห็นแล้วหลายครั้งว่าเมื่อเพิ่มการบังคับใช้นโยบาย
in an area, that reduces already high rate of crime reporting, higher rate of crime reporting
ตรวจคนเข้าเมืองแบบไม่เลือก หน้า ในพื้นที่นั้นๆทำให้เกิดการลดอัตราแจ้งเหตุอาชญากรรมที่สูงอยู่แล้วหรือว่าสูงกว่าทั่วไปในหมู่ผู้อพยพครับที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเดโมแครตหรือริพับลิกันนั้นหากผู้อพยพไม่มีประวัติอาชญากรรมก็มักจะได้รับการปล่อยตัวระหว่างการรอพิจารณาการให้เข้าเมืองแต่ว่าในรัฐบาลใหม่แนวทางนี้อาจเปลี่ยนแปลงไปเป็นการบังคับกักขังครับ
among immigrants.
If I were a lawful permanent resident, a green card holder, I'd be sure to have my green card on my person now.
เดวิด เลโอโพลที่เป็นทนายความด้านกฎหมายคนเข้าเมืองกล่าวกับ วี โอ เอ ในประเด็นนี้ครับว่าถ้าผมเป็นผู้พำนักถาวรถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าถือกรีนการ์ดเนี่ยจะต้องมั่นใจเลยว่ากรีนการ์ดจะต้องอยู่กับตัวครับทางทีมงานของทรัมป์เคยโต้แย้งว่ามาตรการเข้มงวดข้างต้นนั้นจะเป็นเครื่องป้องปรามไม่ให้อาชญากรข้ามแดนเข้ามาแต่ว่าเบียร์จาก Cato Institute นั้นพบว่าผลกลับไม่เป็นตามนั้นในสมัยรัฐบาลทรัมป์สวาระที่หนึ่งครับ
Mass deportation is going to deprioritize serious offenders. When the Trump administration came in last time,
เบียร์กล่าวว่าการ ส่งคนกลับประเทศ ขนาดใหญ่จะไปลดทอนการให้ความสำคัญกับผู้
they rescinded all the requirements to focus on
ละเมิดกฎหมายร้ายแรง เมื่อรัฐบาลทรัมป์ขึ้นสู่อำนาจครั้งที่แล้ว
serious offenders,
พวกเขายกเลิก เกณฑ์ทั้งหมดที่มุ่งเป้าไปจัดการผู้ละเมิดกฎหมายร้ายแรง
felons first, and uh,
และผู้ต้องคดีอาญาเป็นอันดับ
the result, surprisingly, they doubled the number of arrests of non-criminals.
แรก และผลที่ได้รับก็คือหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองนั้น เพิ่มยอดการจับกุมของผู้ไม่ใช่อาชญากรเป็นสองเท่า และผู้เชี่ยวชาญจาก Cato Institute กล่าวครับในช่วงเวลาเดียวกันจำนวนอาชญากรที่ข้ามแดนเข้ามาสหรัฐก็เพิ่มขึ้นถึงจำนวนสามเท่าเช่นกัน ทั้งนี้ครับทรัมป์กล่าวว่าจะเดินหน้าออกมาตรการตรวจคนเข้าเมืองตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เข้ามาทุกทีครับแล้วก็น่าจับตามองอย่างยิ่งครับคุณนิติการ